ทุกคนรู้หรือยัง มวยคู่เอกมาให้ข่าวมานัดพิเศษนะ รู้หรือยังแต่ยังไม่รู้เอาแชร์ประกาศกันหน่อยแชร์กันไปบอกกันหน่อยคอมเมนต์กันมาหน่อยรู้หรือยังนะฮะ เมื่อสสเต้ ฮะสสเต้ ฝ่ายค้านนะฮะขอท้า ชกบิ๊กตู่นะฮะด้วยตัวเอง ฮะ น้ำหนักไม่เท่ากันฮะ ต่อรองบิ๊กตู่ฮะ ใช้มวยคาดเชือกนะฮะใช้มวยคาดเชือกคิดเห็นเป็นอย่างไรกับมวยคู่นี้มัน ต่อรองกันอย่างไรท้าชกกับนายกรัฐมนตรีฮะสสเต้ ฮะสสเต้007นะฮะ ท้าชกบิ๊กตู่คิดเห็นเป็นอย่างไร เป็นต่อ